สวัสดีครับ ก็มาพบกับนนหอมสุขใจเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา แนะนำวิธีปลูกมอนสเตอร่านะครับ แล้วก็ตัดมอนสเตอร่านะครับ มอนสเตอร่า ไจแอนต์นะครับ เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดแถวทวีปอเมริกานะครับ จริงๆแล้วมันมีประมาณ ห้าสิบ สายพันธุ์นะครับ แต่ว่าที่เรานิยมปลูกก็มีไม่กี่สายพันธุ์นะครับ ที่เราเห็นอยู่ในประเทศไทยนี้นะครับ ที่ฮิตที่สุดก็คือจะเป็นเจ้ามอนสเตอร่า ไจแอนต์นี่แหละครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามอนสเตอร่า เดลิซิโอซ่านะครับ ซึ่ง ก็เป็นที่ฮิตมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่ยาย่า อุ้มก็ราคาก็พุ่งกระฉูดเลยนะครับ อันนี้ที่ที่เห็นอยู่นี่เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับเนี่ยเราก็ลองมาวิเคราะห์ว่าจะตัดตรงไหนดีนะครับ นะครับ มันจะเป็นข้อๆอยู่นะครับ เราก็ ตัดเลยครับ เอากรรไกรหนีบ ให้มันมีรากออกมาด้วยนะครับ ครับใช้กรรไกรค่อยๆแซะเข้าไปแล้วก็ตัดออกมา คอยดูนะครับ นะอย่างน้อยๆให้มันมีรากออกมาด้วยหนึ่งอันหรือสองอันก็ได้นะครับ นี่ครับ มันจะติด ง่ายแล้วโตเร็วแล้วก็ สวยเร็วขายได้เร็วนะครับ นี่ครับ แต่ใครจะปล่อยขนานไปกับพื้นก็ได้นะครับมอนสเตอร่าเป็นไม้ที่โตช้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยขนานไปกับพื้นก็ จะโตเร็วกว่านะครับ แต่ว่า เวลาเราไปตัดเป็นปล้อง ขายเป็นปล้องมันก็ จะขายยากกว่านะครับ แต่การปลูกเป็นปล้องนั้น โอกาสที่มันจะแตกขึ้นเป็นหลายแง่งมันก็ หรือว่าเราจะได้หลายยอดมันก็โอเคกับโอเคกว่านะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีคือว่าถ้าเราไปปลูกเป็นปล้อง มันก็โตช้านะครับ กว่าจะได้ขายก็ยาวนะครับ ใช้เวลายาว เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดยอด เราก็จะได้ขายยอดมัน ส่วนลำต้นเราก็จะเหลือนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับ ผม ซื้อเข้ามาแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นลูกด่างนะครับ ก็เอามาลุ้นด่างนะครับ ถ้าเขาไม่หลอกมันก็ ก็ ก็อย่างว่านะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ คือผมคิดอยู่ในใจอยู่แล้วว่า มัน โอกาสที่เราจะได้ลูกด่างจริงๆ แบบที่เขาบอกนั้นมันก็คงยากนะครับ แล้วก็ แค่เอาเม็ดเล็ดมันมาเพาะทำเป็นแม่พันธุ์ แล้วก็ขายเป็นไม้เขียวไปนะครับ ถ้าวันหนึ่งวันใดมันด่างขึ้นมาก็ถือว่าถูกหวยแล้วกันนะครับ แต่นี่ก็ที่เห็นยอดนี่ก็ขายได้แล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่าสองร้อยนะครับ แล้วก็ ไอตัว ลำต้นของมันก็กระถางมันเล็กแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้วก็เพื่อให้มันรากมันขยายมันจะได้โตเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ ผมไม่มี ผมที่สวนแล้วแต่จะใช้นะครับ อะไรใช้ได้ผมใช้หมดนี่ก็เป็นถังสังฆทานนะครับ ผมมาเจาะตูดนะครับ มันถูกดีนะครับ เจาะตูดแล้วก็เอา นะครับเอาวางทับลงไปนะครับ แล้วก็เอากลบด้วย ดินก็เป็นดินผสมนะครับ เป็นผสม เป็นดินปุ๋ยหมักนะครับ ผสมกับปุ๋ยคอก แล้วก็ผสมกับแกบ แกบดิบที่ผมหมักไว้ครับ คือให้มันพร้อมสภาพในสภาพที่จะใช้งานได้นะครับ อย่าเอาแกบสดนะครับ แกบที่แบบ เราแกบลงสีนะครับ เรามาหมักดินไว้นะครับ ให้มันย่อยสลายพร้อมที่จะใช้งาน แล้วเราก็เอามาผสมกับปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยหมักที่เราทำไว้นะครับ นะฮะแล้วก็ เศษ ปุ๋ยหมักก็จะเป็นเศษซากต้นไม้นะครับ ที่เรา ทับถมไว้นะครับ วัชพืชเรามากองรวมกันไว้ แล้วก็ เอาขี้ควายทับชั้นบนอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นสูตรของแบบแม่โจ้นะครับ ถ้าไม่มีต้นเล็กต้นใหญ่ตัวนี้ต้นเล็กยังยังเล็กมากนะครับ แต่ก็ ตัดได้ จริงๆแล้วภาพนี้ผม ถ่ายไว้แล้ว เสียงมันดังมากนะครับ เสียงเด็กข้างบ้านมันดังมาก เจ้าเจ้าเจ้ากับเสียงอบต.เขาทำงานนะครับ มันผมก็เลยต้องตัดเสียงออกแล้วมาบรรยายใหม่นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปนะครับ เวลาที่มันฟื้นฟูตัวเองแล้วมันปุ๋ยคอกจะช่วย ให้มันยืนต้นได้ดีแล้วก็ งอกไวขึ้นนะครับ ที่สวนยังไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ โดยเฉพาะพวกตระกูลเกี่ยวเกี่ยวกับพวกฟิโลนี่ต้องระวังอย่างมากเลยครับ ปุ๋ยเคมี ถ้าใช้ปุ๋ยเคมีแล้วมันชอบเปื่อยนะครับ ชอบเปื่อยแล้วก็ตาย ใบมันยังไม่แฉกนะครับ มอนสเตอร่าเล็กๆ มันจะไปแฉกตอนโตนะครับ ประมาณ หกเดือนขึ้นไปนะครับ จะเริ่มแฉกนะครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นไม้ด้วยนะครับ ถ้าต้นไม้สมบูรณ์มากๆ ประมาณหกเดือนขึ้นไปมันก็เริ่มแฉกแล้วนะครับ เราต้องตัดแบบให้มันมีรากออกมาหนึ่งอันนะครับ เนี่ย แล้วก็ต้นตอมันนะครับ หากระถางที่ใหญ่ขึ้น เพราะว่าถ้าเราใช้กระถางเล็กรากมันเต็มมันจะยิ่งโตช้านะครับ มันจะขยายช้า รากมันแน่น แต่อันนี้มันลำต้นยังเล็กอยู่ผมก็ใช้เป็นกระถางดำแทนนะครับ แล้วค่อยไปขยายเอาทีหลังนะครับ เพราะบางทีกระถางมันก็จำกัดนะครับ เราอยู่ในสวนเราก็ไปซื้อใหม่มันก็ เสียเวลา ทำทำไว้ก่อนนะครับ ง่ายนะครับพวกนี้มันแค่แค่ถอดกระถางมาวางแล้วก็เอาดินกลบนะครับ เวลาเราเปลี่ยนกระถาง ครับก็รองด้วยกาบมะพร้าวนะครับกาบมะพร้าวตอนนี้วัสดุปลูกแพงมากเลยนะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมมันอยู่ไกลแล้วก็ปัญหาโควิดนะครับ ทำให้การขนส่งมันลำบากนะครับ กาบมะพร้าวก็ขึ้นราคาตอนนี้ ขุยมะพร้าวก็ขึ้นราคา แกบเผาก็ขึ้นราคานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้อะไรที่มันใช้แล้วมันประหยัดได้ ผมก็ใช้ในบ้านนี่นะครับ เอ่อ ถ้าเป็นแกบดำมันหาซื้อยาก ผมก็ใช้ขูดๆเอาตรง ที่จุด ที่เราเผาขยะหลังบ้านนะครับ ก็มาร่อนเอาทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยผงของที่เผาก็เอามาผสมกับดินนะครับ ส่วนเป็นก้อนๆใหญ่ๆผมก็ไปผสมกับกาบมะพร้าวแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก ไว้เป็นวัสดุรองนะครับ พวก พวกนี้ชอบมากนะครับ พวกไอ้ตระกูลฟิโลนี่ครับ ตระกูลพวกมอนสเตอร่าพวกฟิโลนี่ชอบชอบสไตล์นี้นะครับ เพราะว่าตามป่าก็มันเป็น เป็นป่าที่มันผุมันชอบใบไม้ที่ผุๆนะครับ พวกนี้ก็ ดินผมที่ใช้ก็จะเป็นดินที่ เป็นเศษซากวัชพืชที่ผมทำสวนแล้วผมก็ไปกองกองไว้แล้วก็เอาปุ๋ยคอกทับอีกทีหนึ่งนะครับ ทำตามสูตรแม่โจ้ที่เขาเผยแพร่มานะครับ แล้วก็ได้ก็เอามาใช้นะครับ ลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านที่สวนก็ส่วนใหญ่จะถามว่าใส่ปุ๋ยอะไรถึงไมถึงงามจัง ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ผมก็ ใช้ดินปลูกเป็นที่ดินนะครับ ถ้าดินเราเตรียมมาสมบูรณ์แล้ว เราก็แทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ยิ่งผมเป็นคนที่ทำงาน ไม่ค่อยมีเวลานะครับ บางทีผมก็ทำสวนตอนกลางคืน ผมก็ ทำเสร็จแล้วก็จบเลยครับ แทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ถึงเวลามันก็งอกงามของมันเองครับ ถ้าเราเตรียมดินดีนะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้ดินเป็นสิ่งสำคัญนะครับ มันประยุกต์ได้หลายอย่างนะครับ ดินมันไม่มีสูตรตายตัวแล้วแต่สิ่งที่เรามีแล้ว ที่สำคัญเราต้องรู้ว่า ดินแบบไหนเหมาะกับต้นไม้แบบไหนนะครับ เราก็ประยุกต์เอานะครับ นี่ก็คือความงามของมันนะครับ นี่ผมทำแล้วก็ เวลาผ่านไปผมผมทำคลิปตอนปลูกแล้วก็ ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เวลามัน งามมันอะไรผมก็มาถ่ายอีกทีนึงนะครับ จริงๆผมก็จะทำแล้วก็ จะลงตอนนั้นแหละครับ แต่ว่าบางทีเวลามันไม่มีนะครับ ก็เลย ข้อดีของอย่างข้อดีของมันก็คือ ผมจะได้มีเวลาพิสูจน์ให้เห็นว่ามันดียังไงนะครับ ต้นตอหนึ่งมันจะแตกออกมาประมาณหนึ่ง สอง สาม ครับนี่คือเป็นตัวบ่งชี้ว่า เราจะตัดหรือว่าไม่ตัดนะครับ การที่เราตัดเราอาจจะได้จาก นี่หนึ่งตอนะครับ ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่นะครับ จากหนึ่งตอก็จะเป็นสี่ห้าลำต้นนะครับ นี่คือ ลูกเป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องตัดสินใจว่า เพื่อนๆจะเลี้ยงให้มันเลื้อยไปเรื่อยๆ หรือว่า จะตัดนะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ผมเอามาแชร์ว่า เออเลี้ยง เจแอน มอนสเตอร่า ไจแอนต์ว่าเราจะตัดหรือไม่ตัดนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือมอนมอนสเตอร่า ไจแอนต์นี้มันจะไม่เลื้อยนะครับ แต่มันจะขนานไปกับดินนะครับ มันจะไม่ มันจะไม่เกาะ กับต้นไม้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยให้มันขนานไปกับดิน แล้วก็ไปแยกขายเป็นข้อๆเอาก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่สวยยิ่งตัดถี่ยิ่งใช้เวลานาน เพราะว่า ไจแอนต์มันเป็นไม้ที่โตช้านะครับ ถ้าเราไปตัดเป็นข้อๆกว่ามันจะแตกงอกแตกตามมันก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควร แต่การที่เราตัดแล้วขายยอดมันแล้วก็ ให้ตอกงอกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วตัดยอดมันขายผมว่า ก็เป็นสิ่งที่ เพื่อนๆต้องตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ นี่ก็คือได้มาสองตอนะครับ เนี่ยตอนนี้ ก็ได้มาหนึ่งแง่งสองแง่งแล้วก็สามต้นตอนะครับนี่ก็เหมือนกันครับ นี่ก็ได้มาอย่างต่ำก็สองนะครับ ส่วนนี้ก็ยอดมันนะครับ พร้อมที่จะขายแล้วนะครับ อันนี้ขี้หมูขี้หมาก็ สามร้อยอัพนะครับ ถ้าใหญ่ๆแบบนี้ก็ห้าร้อยนะครับ ครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับสำหรับคนทำสวนนะครับ อันนี้มัน ขนาดนี้เป็นยอดมันนะครับ ยังแตกมาเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจโนนหอมสุขใจนะครับ สวนกลางบ้านหน้าอบตนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ